สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Tun Zilla X2 นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเองครับ Tun Zilla X2 วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ อือฮึ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะว่าผมจะเล่นแบบไหน เดี๋ยวนะ มีเพื่อนผมเล่นแกนนี่ อ๋อ นี่ไง โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นอะอะไรเนี่ย กาวพีช <laughs> น่าสนใจดีนะ แต่ว่าไม่เอาอะ เราจะมาสุ่มแบบเล่นกันนะ ไม่เชิงว่าสุ่มหรอก จะเลือก เอ้ย เดี๋ยว มิกกี้เมาส์นี่หว่า โอ้ ไม่ใช่มิกกี้เมาส์ดิ Friday Night Funkin' มามิกกี้เมาส์ Corruption ปะ น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวผมขอหา map ที่ผมจะเล่นก่อน โอเค เล่น Red Light Green Light episode 6ละกัน หน้าจอผมพลิกไหม ผมลองดูคลิปตัวเองในอีกเครื่องหนึ่งก่อน หน้าจอผมคงไม่พลิกหรอกใช่ไหม ถ้าทุกคนได้ยินเสียงพัดลมดังๆ ก็แบบ ถ้าใครมาดูก็แบบบอกด้วยนะว่าเสียงพัดลมมันดังอะ อ้าว แสดงว่าเล่นยังไม่ได้ตอนเนี้ย เสียงพัดลมมันดังอะ หน้าจอผมพลิกไหม ผมลองดูคลิปตัวเองในอีกเครื่องหนึ่งก่อน โอเค มันพลิกครับ แต่เดี๋ยวผมต้องออกเข้าเกมใหม่ก่อน ผมอาจจะออกเข้าเกมใหม่บ่อยนะ เพราะว่ามันแหลกมากนะ โทรศัพท์ผมเนี่ยคือโคตรแหลกเลย หรือมันเป็นเพราะไลฟ์สดก็ไม่รู้มันก็เลยทำให้ผมไม่สามารถเล่นได้ Red Light Green Light Squid Game คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะคะ เพราะว่าเราอาจจะหลุดนะ ผมไม่อยากเปิดปิดเครื่องใหม่อ่ะ คือผม ถ้าผมไลฟ์สดแล้วอ่ะ แล้วผมยกเลิกไลฟ์ พอผมจะไลฟ์ใหม่ ผมก็ไลฟ์ไม่ได้ ผมต้องไป แป๊บนึงนะทุกคน ผมจะต้องไปลบแล้วก็โหลดแอปนี้ใหม่เชื่อพูดยากจริงๆก็ผมขี้เกียจอะครับทุกคน คือผมไม่อยากออกแล้วเข้าใหม่บ่อยไง คือมันจะสนุกตรงไหนถ้าออกแล้วเข้าใหม่บ่อยจริงไหม เดี๋ยวก็หลุดอีก โอ้ เอาไลฟ์ค้างเฉยเลย โอ้ย อยู่ไกล เห็นเมื่อกี้ผมเห็นปุ่มแบบเตะ15 ครั้งอะไรสัก